ฉลอง ภักดีวิจิตรในวัย 91 ปีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ต้องบอกเป็นผู้กำกับรุ่นเก่าๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ทางด้านของคุณฉลอง ภักดีวิจิตรเองนะคะ ก็มีประเด็นให้พูดถึงกันค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่เจ้าตัวนี้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ทำละคร ไหนจะเส้นทางความรักกับภรรยาที่อายุห่างกันถึง 45 ปี กับความพยายามมีลูกอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะรวมไปถึงเรื่องที่เคยเป็นปีที่มีประเด็นโด่งดังเลย เกี่ยวกับลูกๆไม่พอใจที่พ่อแต่งงานใหม่จนผิดใจกัน อยู่ในวงการมานานกว่า 7 ปีค่ะ ด้านของอาหลองเองก็บอกว่า ตอนที่ก้าวเข้าสู่วงการ คุณพ่อกับคุณอาก็สร้างหนังแล้วประมาณ 2-3 ขวบ เราก็นัวเนียแบบอยู่ในกอง หาความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์ คุณพ่อก็จับแสดงละคร ก้าวเข้าสู่วงการจริงๆ ตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่มัธยม 8 เริ่มเป็นช่างภาพถ่ายภาพยนตร์ ต่อมาก็มาเป็นผู้กำกับตอนที่ 30 กว่าๆ ตอนเราเป็นช่างภาพเนี่ยมันได้เปรียบคนอื่นนะ พอเรารู้มุมการถ่ายภาพมุมแสง บล็อกมุม เราใช้ชีวิตตากล้องหลายปี เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง มีภรรยาอายุห่างกันถึง 45 ปีไปเจอยังไง คืออายุไม่เป็นอุปสรรคเจอกันแบบบังเอิญ ที่เขาเรียกว่าพรหมลิขิตยังไงถึงมาเจอกันได้ ก็จีบกันแบบธรรมดานะ เราทำอะไรที่ให้เขารู้บ้าง ไม่บอกตรงๆ ตอนแรกที่เห็นเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละ ที่จะดูแลเราได้ เพราะว่าการสร้างภาพยนตร์โทรทัศน์เนี่ยต้องมีผู้ช่วยที่ไว้ใจเรื่องการเงิน เราไม่สามารถจะไปดูแลได้ เพราะว่าเราทำงานหนักมาก เรื่องอายุรู้ว่าห่างกันเยอะแต่เราไม่ได้นึกถึง เรามุ่งอย่างเดียวคือคบกันปีหนึ่งก็แต่งงานเลย ตัดสินใจเร็วไหม ตอนนั้นเราไม่มีคนดูแลเรื่องการทำงาน เพราะว่าการสร้างภาพยนตร์หรือโทรทัศน์เนี่ยมันต้องมีทีมงาน มีคนดูแลที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินบริหารเจ็บป่วย ได้ไข้เขาก็ดูแลไม่ขาด พยายามมีลูกคนที่4จริงไหม คือเขาปลงแล้วตอนแรกเนี่ยอยากมีก็ไม่พึ่งทางวิทยาศาสตร์นะ ขอเป็นไปตามธรรมชาติ ตอนแรกเราก็อยากแต่พยายามแล้วไม่มีเลยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ สงสารเขาเหมือนกันไม่มีเพื่อนเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ด้านของอาหลองได้ออกมาเปิดเผยค่ะ